สวัสดีครับพี่น้อง พานี่นี่มาซื้อกับข้าวก็เลยเห็นของเล่น อืม อยู่ศาลาลอย อำเภอเสลภูมิ ศาลาลอยนะครับ นี่ศาลาลอย ผู้ใดอยู่ศาลศาลหลักเมืองไหม เขาเอิ้นศาลหลักเมืองนี่เนาะ ศาลาลอย แต่ว่าตาหน่อยเอิ้นแต่ศาลาลอยเนาะ อืมพานี่นี่มาเล่น ของเล่นมีของเล่นเนี่ย เมียเพิ่นพาพามาซื้อกับข้าวอยู่ในตลาด ก็เลยแวะมา อืม อยู่หน้าโรงพยาบาลเสลภูมินี่แหละครับผม หน้าโรงพยาบาลเสลภูมิ <laughs>
หันหน้าลงมา หันหน้าเออหันหน้าลงมาหันหน้า หันหน้า
ว้าว ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป พูนมีอันไงพร้อม
แม่บ่อยากแล่นลง ลงน้ำ
สุเทียเพิ่นไปเล่นอยู่ร้อยเอ็ดนะ
ไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
แม่ อันจังซี่มีขายอยู่เด้
แม่นบ่
เออ
หันหน้าหันหน้า
อยู่ร้อยเอ็ดข่อยเห็น เอาเอา มันสิบ่เก็บเด้
ไปขึ้นเอาขึ้นไปขึ้นเอาขึ้นไป
ไป ของเล่นบ่หลายปานใดพี่น้อง
แล่นไปทั้งหมดแล่นไปทั้งหมด
เขาเจ้าไปออกกำลังกาย มันกาดสิพังเนี่ย บาหูนบาหยัง น้ำน้ำน้ำมันมีแต่น้ำแม่ มาซื้อกับเขาวก็เลยพาเพิ่นเห็น แนวเล่นน่ะนะแม่เพิ่นก็เลยว่าอ่ะพาลูกแวะเล่นแน่ว่าซั่น โอ้ยน้ำ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
ขึ้นแม่ขึ้นแม่
เห็นเนี่ยละ
ตกพุ่นดิ เน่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  หนูหนู มามา เออ เก่งเก่งเก่ง มึงสิบ่อยากเนี่ย เก่ง นี่ละ
ลงนี่บ่ได้นะมันแตกลงนี่มันแตกลงบ่ได้ บ่ได้บ่ได้
เด็กหน่อยบ้านทง โอ้ย
ได้ป่ะ
พุ่นย่างไปหาแม่อยู่ฟังพุ่น
เอ๊ะ มาเร็วมามาหาแม่ มาเร็วเร็วเร็ว
นี่แหละความสุขของ เขาล่ะพี่น้อง
นี่เนื้อมันนี่
โอ้ยมีจะน้ำพี่น้องฝนตก พังหมดแล้ว ของเล่นนิดหน่อย
ป้าพี่แม่พาไปเคียนพุ่นปะป้าไปเคียนพุ่นปะ ฮะ อันนี้แม่พาไปเคียน โอ้ยแม่จะไปขี้พุ่นตัวเนี้ย
อันสไลเดอร์อันยิ่งใหญ่ข่อยเห็นอยู่
เพิ่นขายบ่
เออแต่ว่าจักขี่จักบาทวะ
ไม่แพงอยู่แล้ว
หลายพันอยู่น่ะ ลองไปมึงบ่ อยู่ทางออกไหม
ออกไปอ่ะ
ทางออกมาสนามบินไหม
แล้วเพิ่นออกกำลังกายด้วยลูก นี่แม่แม่ เนี่ยเพิ่นออกกำลังกายลูก
ตีนตีนถีบตีนถีบตีนถีบ
ทิมทิพ
เขาใส่ตีนถีบจ้ะ
นั่นเฮ็ด ผิดเฮ็ด ไปแล่นเล่นเอ่ะ
เล่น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  ออกกำลังกายแล้ว
บ่มีหม่องเล่นหลาย พี่มาพี่มาพี่
แค่นี้เพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจแล้วพี่น้อง <laughs> มึงดากติล่ะ โดนๆเดี๋ยวพามา พามาซื้อกับเขาวกันเลย แวะมา นี่คำขวัญ คำขวัญเสลภูมิ เสลภูมิเมืองศิลาเรือง โอ้ยมันหลบพี่น้องตะหน่อย ยืนอยู่ไกล นี่คำขวัญเสลภูมิ เดี๋ยวพอเห็น ศาลาลอย ยามเขาเจ้าจัดงานลอยกระทงนี่โอ้ยยิ่งใหญ่ครับผม
นี่เขาเจ้าเฮ็ดจังไดวะเนี่ย เจ้าโหนบอก นี่ มันแนวออกกำลังกายลูกว่าแม่นของเล่น นี่ล่ะว่าแม่นของเล่นพี่ นี่ก็เลยตุนเนาะบ่เคยออกมา
อืม
บ่เคยได้มาจังซี่
โดนโดดในมาเทีย เล่นจะอยู่บ้านกับ บ่ค่อยมี บ่ค่อยได้เจอรถเจอลาบ่ค่อยได้เจอผู้คน เจอแต่ท้องไร่ท้องนา ตื่นตาตื่นใจเน่ๆเป็นคน แบบเซนซิทีฟตื่นโตตลอดเวลาแหมพี่น้อง เห็นอิหยังแปลกใหม่ตื่นโต
นี่นั่งข้างนี้
อืม
เป็นว่าแม่นแนวตะลูด
โอ้ ดากพังหมดแล้ว เก่ง โอ้โห
มาขึ้นอีกขึ้นอีก มักเด้อ เป็นว่าแต่แนวตะลูด ขึ้นขึ้นขึ้น เอาตะลูดลงไป เออเก่ง เออขึ้นขึ้น
เก่งคืนเลยลูก
ขึ้นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอ้ แถวร้อยเอ็ดก็บ่มีสวนสัตว์พี่น้องถ้ามีสวนสัตว์คือตาหน่อยก็สิพาไปจักมื้ออยู่ดอก พาเพิ่นไปเมืองสัตว์เมืองหยัง
นี่นี่ เห็น
หึ
ถนนใหญ่ เป็นนาโรงพยาบาล
เส้นหน้าโรงพยาบาลสารลอย
นี่น้อยๆนะมันไปขึ้นมันไปขึ้น
สารลอยพี่น้อง
อย่าว่าไม่อันนี้ก็หลุดหรอ
ยามมี จัดงานประเพณีลอยกระทงนี่อู้ยใหญ่พี่น้องยิ่งใหญ่ เขาเจ้าก็มาลอยหม้องนี้แหละครับ อยู่หน้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเสลภูมิเลย อากาศร่มรื่น
พอแล้วมั้ง
พอละมั้งลูกปะ
ไป
มันสิคำ
นี่ทำทั้งบ้านเขากลับบ้านเขาค่ะ
ปะ ไปไปเล่นตรงโน้นไปเล่นตรงโน้นแม่ตรงโน้นตรงโน้นสนุกเลยนะเห็นไหมพี่เขาไปเล่นอยู่น่ะไปเล่นกับพี่เขาปะ
ไปไปเล่นกับพี่นะ
ปะ ปะ ปะ
พี่เขานะ
โอ้ ต้องรอจังสิ ถ้าสิบังคับเมียจ้างให้กับบ่เมียครับ พี่แน่พี่แน่ตกน้ำ เพราะว่าฝนตกมันก็อาจสิแฉะเนี่ยเนาะเอาโอเคตาหน่อยไปก่อนครับผมพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณพาลูกมาเล่นซื่อๆดอกทายให้มึงความสุขของเน่ๆเนาะสวัสดีครับเพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นตูจ้า <laughs> ทูจ้า แม่เพิ่นบอกทูจ้าศาลหลักเมืองอำเภอเสลภูมิ จ้าเห็นบ่เพิ่นจ้าหมดครับผม ไม่ขึ้นไปนะหนู หนูไม่ขึ้นไปนะลูก นั่นเห็นนั่น ไม่ขึ้นไปนะทูจ้าก็พอ
ไปเดี๋ยวแม่ค่อยไปปะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูก จะขึ้นไปเล่น <laughs> ได้ไง ไปพี่น้องตะหน่อยไปก่อนครับผมออกตรงนี้เลยแม่